ตอนนี้ <coughs> ทำไม เราเช็คอินเข้าที่พักแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานมอญนะครับ อยู่ที่สังขบุรี อันนี้เรามาเดิน survey บรรยากาศยามเย็น แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาใส่บาตรเช้า เราจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะครับ ความรู้สึกของเบนซ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อื่น
อื่นยังไงครับ
อื่นกะว่าจะนอนนะกะว่าจะนอนสบายๆแล้วมีคนขับรถวันเนี้ยแบบ
อ๋อ เฮ้ย วันนี้ระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย นิดนึง เกิดอาการวูบนิดนึงนะครับ
จอดับจอดับ
ได้ดึงสติกลับมาได้นิดหน่อยนะฮะ และคนที่ทำให้ตื่นก็คือไอ้นี่เลย เดี๋ยวจะมีภาพตัวอย่างขึ้น
มีความยาว 445 เมตรครับ เขาเริ่มก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2530 ครับ 150 เมตร ตอนนี้ก็มี 3 เชื้อชาติครับ มีไทย มอญ กะเหรี่ยง นี่ใครเบีย
นั่นสิใครอ่ะ
ผมไม่รู้เลยครับใคร ใคร
หมดแล้ว
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ห้องพักแล้วนะครับ กลับจากสะพานมอญก็แวะไปกินข้าว แล้วก็กลับเข้าห้องพักอาบน้ำ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะเข้านอน อันนี้จะเป็นห้องพักนะครับผม นี่ เรากำลังจะพักผ่อน ส่วนนี้ก็พักผ่อนไปแล้ว ตอนนี้ไม่ได้เรียกว่าหลับครับ ตายครับ ต้องขอตัวไปนอนพักผ่อนเลยครับ เพราะพรุ่งนี้จะต้องออกแต่เช้าประมาณตี 5เพื่อที่จะไปทำบุญตักบาตรที่สะพานมอญนะครับ แล้วเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย ฝันดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่สังขะนะครับ อีกนิดนึงก็ถึงสะพานมอญ ตอนนี้เราจะมาใส่บาตร ชาวบ้านบอกว่าพระจะไม่ขึ้นสะพานเพราะว่าฝนตกเล็กน้อย ตื่นเช้าก็น่าจะแบบง่วงๆเบลอๆ ตอนนี้อากาศก็แบบครึ้มๆ ฝนเพิ่งตกตอนเช้านะฮะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่ใส่บาตรนะครับผม ตอนนี้ <coughs> ทำไม <coughs> รอใส่บาตรเช้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกลงมาอีกแล้วนะครับผม นี่แต่ก็มีคนต่อแถวยืนรอใส่บาตรอยู่นะครับ ถ้าเกิดเดินลงไปตรงสุดทางนู้นก็จะถึงสะพานมอญเลย
เด้อ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบนสะพานมอญหลังจากที่เราใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับ ก็มีคนเข้าออกเรื่อยๆครับ เดินผ่านเรื่อยๆ วันนี้รับบทเป็นคนถือขาตั้งกล้องนะครับ